<laughs> หลวงพี่ขออนุญาตปล้น
<laughs> นี่คือการปล้นนะหลวงพี่ มีอะไรส่งมาให้หมด อย่ายึกยัก
เอา ถ้าปล้นจะได้คือถือมีด แล้วก็ถือปืนซะเอาเว้ย
เอา ก็ไม่มีเงินซื้อปืนเป็นโจรโจรโจร นี่ก็ต้องกู้เขามา อย่ายึกยัก ลองเงินหมื่นไม่ไหวต้องมาปล้นหลวงพี่นี่แหละ
ที่สิมาปล้นพระปล้นเจ้าเนาะที่นี่เนาะ พระบ่มีเงินดอก
อย่ามาหลอกผมว่าเงินไม่มีกฐินผ้าป่า ได้ต้องเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบเก้าร้อย อย่ายึกยักส่งมา
เอาเงินที่เขาเจ้ามาถวายหั่น คณะกรรมการเขาเจ้าก็เก็บไว้หมดแล้วพุ่นละอยู่ในธนาคารพุ่นแล้ว ได้ก็ไปกดเอา ไปขับรถสิพาไปกดนี่
โอ้ย ผมไม่มีรถ
มาจากไหนสะ
ผมเดินมาจากสุพรรณบุรี
โอ้ยแจ้วเถอะ
หลวงพี่อย่าพูดเยอะผมไม่ได้มาฟังเทศ ส่งเงินมา ส่งมา
เฮ้ยบ่มี อาตมาบ่ได้ถือเงิน แล้วพวกเงินจังไดเป็นพระเป็นเจ้า มีแต่หนังสือธรรมะนี่ล่ะ
แล้วในกระเป๋ามีอะไร
ในกระเป๋าก็สิมีหยังมีปืนกระบอกเดียวนี่ ไปแล้วบ่